สีมงคลคนเกิดวันศุกร์ตั้งแต่วันที่ หกถึงสิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นสีอะไรบ้าง มาดูกันนะครับ ถ้าคุณกำลังต้องการสีที่เป็นมงคล สีที่นำโชคนำเรื่องดีๆมาให้กับคุณในช่วงนี้ คุณจะเอาไปใช้กับสีของเสื้อผ้าก็ได้ หรือใช้กับสีของสีของเครื่องประดับก็ดีนะครับ จะเป็นพวกหมวกกระเป๋ารองเท้าแว่นตานาฬิกาผ้าเช็ดหน้าผ้าพันคอ อะไรก็ได้นะครับ ที่มันมีสีและคุณพกพาไปได้ทุกวัน คุณจะเลือกเอาสีใดสีหนึ่งที่จะเปิดนี้ไปใช้ หรือจะ mix and match เอาทุกๆสีมาผสมผสานมาจับคู่ค้าเค้ากัน ก็ย่อมได้เช่นกัน มาดูกันนะครับ สีมงคลสำหรับคนเกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ สีแรกคือ สีออก ส้มๆ น้ำตาลน้ำตาลนะ อ่า ได้หมดนะครับ แล้วก็สีเขียวนะฮะ และสีส้มอีกแล้วนะฮะ นะ งั้นสีแรกก็น่าจะเป็นแดงหรือน้ำตาลก็ได้นะครับ นะ สุดท้ายมันก็ออกแดงเหมือนกันเนาะ อ่ะ เอาเป็นว่าแถวๆนี้แหละ ส้ม น้ำตาล แดง เขียวนะครับ ส้ม น้ำตาล แดง เขียว ลองไปใช้ดูนะฮะ ก็ขอให้โชคดีกันนะครับ